เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีไปพูดถึงสถาบัน นะไปให้ร้ายไปอะไรต่างๆโทษเก่าก็มีคดีทุจริตอีก ในหลวงพระราชทานอภัยโทษไปแล้วยังมีคดีหมิ่นสถาบันอันนี้อาจจะติดคุกจริงๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ศาลท่านจะท่านจะยังไงนะครับเข้าใจนะให้ความรู้ ทางกฎหมายดีไหมครับรายการเรานะครับถ้าดีกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับรายการนี้ไม่มีเรียกเงินเรียกทองไม่รับบริจาค นะไม่ไม่ต้องจ่ายเงินไม่ต้องอะไรไม่มีสินค้าขายรายการนี้เป็นรายการให้ความรู้ กับคดีดังๆที่เป็นข่าวก็ถามพี่เดได้ ใครคดีความไม่คืบหน้าไปร้องเรียนไปแจ้งความไปร้องทุกข์นะครับมาหาพี่เดอยากเป็นข่าวอยากดังเดี๋ยวจัดให้ นะจัดให้หลายคดีแล้ว นะครับนะก็เข้ามานี่ก็คือเรื่องคดีทักษิณนะครับ คดีทักษิณเนี่ยมีอะไรที่เป็นพิรุธก็คือว่าอัยการสูงสุด ดันให้โฆษกอัยการ อ่านคำสั่ง ฟ้องคดีผ่าน ผ่าน สื่อทีวี <coughs> อันนี้ผมไม่เห็นด้วย ผมมีเพื่อนเป็นอธิบดีอัยการและรองอธิบดีอัยการหลายคน นะทั้งเพื่อนทั้งรุ่นน้องเลยเยอะแยะหลายคนนะผมถามว่าเฮ้ยเวลาอัยการเนี่ยเวลาเขาจะสั่งฟ้องผู้ต้องหาเนี่ย มันต้องมีตัวผู้ต้องหาเขาบอกต้องมีตัว นะหมายความว่าการสั่งฟ้องนี่เป็นเรื่องสำคัญมันต้องเป็นความลับ จะบอกใครไม่ได้อย่างผมเป็นทนายผู้ต้องหาเนี่ยนะยกตัวอย่างคดีหมิ่นประมาท นะตำรวจพาตัวไปส่งอัยการโทรศัพท์ไปถามล่วงหน้าคดีนี้จะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องเป็นความลับ เขาจะไม่บอกล่วงหน้า เขาจะปิดใส่ซองไว้เขายังไม่บอก นะครับเหมือนกับเวลาไปศาล นะนัดฟังคำพิพากษา ก่อนถึงวันคำพิพากษาจะโทรไปถามว่าตกลงศาลตัดสินให้ผมแพ้คดีหรือชนะคดีครับผมต้องติดคุกไหมเขาไม่บอกนะครับ เพราะว่าถ้าไปเปิดซองก่อนเนี่ยพอรู้ปุ๊บก็ไปไงหลบหนีแล้ว นะจำเลยไม่มาศาลแล้วเพราะอะไรมาแล้วก็ติดคุกนะ เข้าใจไหมครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบเพราะฉะนั้นการออกคำสั่งฟ้องของอัยการสูงสุดโดยเอาคำสั่งให้โฆษกอัยการแล้วก็ไปอ่านคำสั่งฟ้องคดีโดยไม่มีตัวทักษิณเนี่ยอันเนี้ย นะผมถามเพื่อนที่เป็นอัยการเขาบอกไม่มีใครทำ และในทางปฏิบัติปฏิบัติผมเนี่ยเป็นทนายมาปีนี้ปีที่สามเก้าไม่มี นะครับ ไม่มีหรอกครับ นะมันเป็นความลับการสั่งฟ้องคดีเพราะสั่งปุ๊บมีตัวปุ๊บต้องพาไปศาลเลยป้องกันการหลบหนี นะครับมันเป็นความลับแต่คดีคุณทักษิณเนี่ยถูกตั้งคำถามว่าสองมาตรฐานหรือเปล่า นะอัยการสูงสุด นะเข้าข้างทักษิณไหมช่วยเหลือทักษิณไหมและทำไม ไปออกคำสั่งฟ้อง โดยไม่มีตัวคุณทักษิณ นะครับทั้งๆที่คุณทักษิณให้ทนายไปขอเลื่อนการฟังคำสั่งแต่ดันไปอ่านคำสั่ง นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลก และก็ถูกตั้งคำถามว่าเอ้ยคุณทักษิณก็รู้แล้วตัวเองถูกสั่งฟ้องก็เลยไปยื่นคำร้องขอ เรียกร้องความเป็นธรรมเข้ามาก็ทำให้คดีไปยิ่งช้าไปใหญ่ก็เลยไม่ต้องฟ้องกันหรอกนี่ผ่านมาก็แปดเก้าปีแล้วทำไปทำมาก็ไปเด็ดขาดอายุความ นะขาดอายุความก็จบมาเหมือนกับรัฐมนตรีแถวๆพัทยา ถูกดำเนินคดีทุจริต นะสมัยเป็นนายกเมืองพัทยาก็ไปออกไปออกคำสั่งอนุมัติให้มีการก่อสร้างคอนโดอยู่ในทะเล แถวแถวเขาพระตำหนักบังทัศนียภาพผิดกฎหมายนะครับ นะมีความผิดอะไรต่างๆที่ค่อนข้างมีมูล นะน่าเชื่อว่ากระทำความผิดจริงแต่ปรากฏว่าอะไรขาดอายุความ ปล่อยจนขาดอายุความเราก็ไม่รู้ว่าปปชเขาทำงานแบบไหน นี่แหละครับความน่าเชื่อถือขององค์กรที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตเนี่ย มันมันเชื่อถือได้ไหมครับ พี่น้องก็ดูครับแล้วเนี่ยอัยการอยู่ดีๆไปอ่านคำสั่งลับหลังนะทักษิณก็เลยรู้ว่าเอ้าสั่งฟ้องอ้าวไปปรึกษาทนายทนายก็บอกไม่เป็นไร ก็ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมเข้ามา เนี่ยคดีมันก็จะช้าไปเรื่อย คนก็จะหมดความน่าเชื่อถือหรือศรัทธาต่ออัยการสูงสุดสถาบันอัยการหรือไม่อันนี้เป็นคำถามนะเนี่ยผมไม่อ่านคอมเมนต์นะทุกคนมองว่าเฮ้ย ทำไมอัยการยุคนี้ทำอะไรแปลกๆนะคือทำแบบนี้คนก็ยิ่งเพ่งเล็งอยู่แล้วเรื่องทักษิณเนี่ยนะเป็นนักโทษเอ่อ วี ไอ พี บ้างเทวดาบ้างผู้ต้องหาเทวดาต่างๆสังคมเนี่ยตั้งคำถามอยู่แล้ว นะครับ แล้วพี่น้องประชาชนคนทั่วไปเนี่ยใครเป็นผู้ต้องหาเนี่ยไปอัยการนะครับ นะอ่านคำสั่งลับหลังได้หรือครับไม่มี นะครับเท่ากับเปิดโอกาสให้คุณทักษิณนึกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยมีโอกาสตั้งตัว ประวิงคดีก็ได้ร้องขอความเป็นธรรมก็ได้ นะครับนะ นะครับผมว่าเรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นนะอัยการเป็นสถาบันเป็นทนายแผ่นดินเรื่องแบบนี้ ฝากนะครับผมเชื่อว่าอัยการส่วนใหญ่เป็นคนดีมันอาจจะมีผู้บริหารบางคนที่มามีความคิดแปลกๆเพราะเพื่อนผมก็เป็นอัยการอยู่หลายคนทั้งเพื่อนทั้งรุ่นน้องแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อลูกหลานเพื่อนผม นะครับนะอายุสามสิบสี่สิบก็หลายคนเป็นลูกหลานเพื่อนผมเนี่ยก็เป็นอัยการอยู่เขาบอกว่าเฮ้ย ลุงเดเรื่องแบบนี้มันไม่เกิดขึ้นเลยนะเราก็ไม่เข้าใจว่าอัยการสูงสุดทำไมไปอ่านคำสั่งฟ้องคดีโดยที่ไม่มีตัวคุณทักษิณมันก็เท่ากับเปิดช่องให้ป่ะ นี่ถ้าเกิดคุณทักษิณหนีไปทำไง เข้าใจไหม นะพอรู้ว่าสั่งฟ้องเรียบร้อยแล้วอ่ะอาจจะนั่งเครื่องบินหนีไปสมมติอันนี้เป็นเรื่องสมมติแต่ผมเชื่อคุณทักษิณไม่หนีแล้วเพราะแกหนีมาสิบหกสิบเจ็ดปีแล้วกลับมาแล้วแกก็อยากอยู่ในประเทศต่อ แต่ถ้าเป็นผู้ต้องหาคนอื่นเนี่ยเอาตัวไปส่งอัยการมีคำสั่งฟ้องคุณหนีดีกว่า นะ นะครับเหมือนกับศาลมีคำพิพากษาพอถึงวันนัดจำเลยไม่มาศาลให้ทนายมา เป็นคดีฆ่าคนตายศาลบอกอ่ะพิพากษาลับหลังไปเลยนะอืมทนายเดี๋ยวทนายไปบอกจำเลยนะศาลประหารชีวิต นะเอ่อทนายก็ฟังฟังคำพิพากษาแทนแทนลูกความอ่าเสร็จแล้วก็โทรสวัสดีครับพี่ครับวันนี้ศาลตัดสินประหารชีวิตพี่นะครับเดี๋ยวนัดหน้าอีกหนึ่งเดือนพี่มาฟังคำพิพากษานะ นะจำเลยก็บอกทนายว่าอ๋อผมคงไม่มาแล้วครับพอมาแล้วโดนประหารชีวิต นะหรือมาแล้วจำคุกตลอดชีวิตเขาก็หนีเลยนะครับนะครับเพราะฉะนั้นคำพิพากษาหรือคำสั่งฟ้องคดีเนี่ยมันเป็นความลับ นะครับมันไม่ควรที่จะ เป็นไง ไปอ่านลับหลังของผู้ต้องหานะครับและยิ่งคดีแบบหนึ่งร้อยสิบสองนี่มันเรื่องใหญ่ นะพอวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ย นะครับซึ่งเป็นวันที่จะต้องพาตัวไปส่งศาลเนี่ยแล้วก็ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมเข้ามา หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะคุณทักษิณเนี่ยกับอัยการ สูงสุด นะหรือผู้บริหารชาติบ้านเมืองมีข้อตกลงลับหรือว่าดีลลับหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ ก็ก็ก็เป็นเรื่องที่ว่าเอ้ย คุณทักษิณจะติดคุกหรือไม่ขึ้นอยู่กับข้อตกลงลับดีลลับสังคมบอกเฮ้ย คุณทักษิณนะครับหรือรัฐบาลหรือหน่วยหรือว่าอัยการ ได้เห็นหัวประชาชนบ้างหรือเปล่า กลายเป็นว่าเอ้ยจะติดคุกหรือไม่ติดคุกขึ้นอยู่กับดีลลับถ้าข้อตกลงระหว่างผู้มีอำนาจในบ้านเมือง เขายังเหมือนเดิมคุณทักษิณก็ไม่ต้องติดคุกอะไรต่างๆเนี่ยฟังแล้วมันยังไงเออมันก็ไม่ค่อยสบายใจไม่รู้พี่น้องประชาชนคิดว่าสิ่งที่พี่โดพี่เดพูดมาเนี่ยมันน่าคิดนะ พี่เดนั่นก็เป็นคนแบบนี้นะนะครับเป็นคนอย่างนี้นะครับนะครับก็เรียนให้ทราบว่าทักษิณจะติดคุกหรือไม่มันอยู่ที่พยานหลักฐาน นะครับ นะอยู่ที่ข้อกฎหมายว่าการกระทำความผิดครบองค์ประกอบภายนอกและองค์ประกอบภายในหรือไม่ในคดีอาญาเขามองอยู่แค่นี้ นะ นะครับถ้าคดีมันมีมูลก็ต้องสั่งฟ้องไม่ใช่ว่าอ๋อ ยังไม่ต้องฟ้องครับเพราะข้อตกลงระหว่างทักษิณกับ ผู้มีอำนาจว่าผู้มีอำนาจในบ้านเมืองเขาตกลงกันแล้ว ว่าไม่ต้องฟ้อง ถ้าเป็นแบบนี้ก็กลายว่าคุณทักษิณจะเป็นบุคคลประเภทเขาเรียกว่า วี วี ไอ พี คือบุคคลพิเศษ ที่กฎหมายไปไม่ถึงไม่ว่าจะทำผิดอะไรก็ไปไม่ถึงมีทางออกทางรอด นะมีเนติบริกรมีศรีธนญชัยคอยดูแล นะครับนะผมไม่อยากให้บ้านเมืองเป็นแบบนั้นพี่น้องคิดเหมือนผมหรือไม่อย่างไร นะครับผมอยากให้กฎหมายเนี่ยบังคับเท่าเทียมกัน นะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ประกอบวิชาชีพทนายความ นะปีนี้ปีที่สามสิบเก้าแล้ว ถามว่าอยากจะทำอาชีพนี้ต่อไปไหมก็ไม่อยากทำแล้ว นะครับก็อยากจะมานั่งไลฟ์สดให้ความรู้กับประชาชนไปสอนหนังสือดีกว่าเมื่อวานก็ไปสอนหนังสือสบายใจเจอลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ นะครับมากมายให้ความรู้กับประชาชนเนี่ยอย่างเนี้ย นะครับมีคนด่าบ้างคนชอบบ้างไม่เป็นไรครับ นะอย่างคดีหนุ่มกะลาเนี่ยคนก็ด่ากันด่าก็มีชอบก็มี วันแรกๆนี่ก็โอ้ด่าพี่เดพี่เดเข้าข้างคนผิดพี่เดเข้าข้างคนทิ้งลูกทิ้งเมียเอ่อพี่เดเข้าข้างหนุ่มกะลาคนนอกใจเมียเอ่อพี่เดไปเป็นทนายให้กับเอ่อเมียน้อยบ้างอะไรต่างๆพี่เดเป็นคนที่ไม่มีคุณเอ่อคุณธรรมไม่มีจริยธรรมเป็นทนายชั่วทนายเลวนะครับอ่าเป็นทนายให้โจรเป็นทนายให้ คนที่แย่งผัวชาวบ้านเขาอ่าเป็นทนายให้เอ่อนักร้องที่เอ่อเขาเรียกอะไรวะ <coughs> ทิ้งลูกทิ้งเมียเอาคดีอาญามาบีบเมียอะไรต่างๆไม่มีสำนึกโอ๊ยนะลูกน้องรายงานบอกอาจารย์ครับ นะเออคอมเมนต์ด่าอาจารย์เยอะเลยผมเนี่ยนะพนมมือขึ้นมาสาธุอืมนะ นะครับใครจะด่าผมยังไงแล้วแต่นะเต็มที่เลยครับ เต็มที่ไว้ นะเต็มที่เลยนะผมยึดคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับและพุทธทาสภิกขุนะคนดีไม่มีเสื่อม ถ้าสิ่งที่เราทำเนี่ย เรารู้อยู่แก่ใจว่าผิดศีลธรรมผิดกฎหมายไม่มีครับผมไม่เคยทำอะไรที่ผิดศีลธรรมผมไม่เคยทำอะไรที่ผิดกฎหมายเพราะนั้น ตามสบายครับ นะถ้าหลายวันที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ก็ยังด่าผมไม่พอก็ด่าไปเรื่อยๆ เต็มที่ไม่ได้โกรธไม่แค้นนะครับ นะบางคนบอกจะเลิกตามพี่เดจะแบนพี่เดนะจะไม่ดูอีกแล้วทนายโจร ทนายระยำเลวชาติชั่วโอ้ยสาธุครับนะครับนะไม่ไม่โกรธไม่โทษเลยครับเต็มที่เลยตามสบาย นะครับเต็มที่เลยครับด่ากันให้เต็มที่เลยถ้าด่าแล้วมันดีขึ้นบางคนผมยังถามมันดีขึ้นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรามาทำหน้าที่ทนาย โจรโจรมามาจ้างว่าความก็ต้องรับ เมียน้อยมาจ้างว่าความก็ต้องรับ นะครับนะอ่า อ่าสามีมาจ้างว่าความก็ต้องรับ อ่าภรรยามาจ้างว่าความก็รับ ทุกคนต้องมีทนายเป็นหลักการพื้นฐานทุกคนต้องมีคนที่มาคอยให้คำแนะนำในด้านกฎหมาย นะครับ นะเพราะฉะนั้นด่ากันฉ่ำเลยพี่เดไม่ว่าอะไรแล้ว นะครับพอพูดถึงเรื่องหนุ่มกะลาอยากจะพูดสั้นๆนิดเดียว ตอนนี้เขากำลังเจรจากันอยู่ผัวเมีย นะครับนะเขากำลังเจรจากันอยู่ถ้าเขาตกลงกันได้ก็จบมันไม่มีอะไรคดีหนุ่มกะลาเขาก็คุยกับผัวเมียคุยกันผมก็ให้